โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะฮะช่องอ้อนปอ channel ก็ มาทำคอนเทนต์นะทุกคนส่องลูกทีมสักหน่อยนี้ ส่องลูกทีมเล่นสักหน่อยนะฮะเป็นคอนเทนต์แล้วกันนะฮะ นึกขึ้นสดๆร้อนๆเลยนะฮะ คอนเทนต์ส่องลูกทีมเล่นนะฮะนี่เป็นไงฮะเป็นไง พยายามหาคอนเทนต์แปลกๆมาเรื่อยๆนะทุกคนอ่ะมาดูกันฮะ ตอนนี้
Double
ผมมาส่องตัวจี๊ดนะฮะตัวจี๊ดเนี่ยฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แสบตัวจี๊ดนะฮะเล่นด่านโลกนะฮะมาส่องลูกทีมแล้วทุกคน <laughs> เขาเล่นอีโวคิมุนนะฮะมาดูกันว่า แสบตัวจี๊ดจะ
12
โดนแล้วฮะใครโดนใครโดนใครโดน ใครโดน ใครโดนฮะใครโดนโอเคฮะ คลิปนี้ไม่ต้องเล่นเองนะฮะให้ลูกทีมเล่นนะฮะ เรามาส่องอย่างเดียวนะทุกคน
Double 12
ทำเป็นคอนเทนต์แล้วกันนะฮะส่องลูกทีมเล่นนะฮะ เอ้ยตัวจี๊ดอยู่ไหนวะอ๋อตัวจี๊ดอยู่ตรงจุดสตาร์ทนะฮะตัวจี๊ด
3เลือกเมืองได้เลย
มาดูตัวจี๊ดเล่นกันนะฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์กวาซาน ผมลดเสียงนิดนึงดังเกินไปนะฮะ เสียงเกมดังเกินไป
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์กนะฮะ เรามาดูลูกทีมเล่นอย่างเดียว <laughs> คอนเทนต์นี้นะ สองลูกทีมนะฮะ ยังไม่มีใครโดนนะยังไม่มีใครโดนนะฮะแต่ว่าโดนอุ้งหมีไป3คนแล้วนะฮะอุ้งหมีอุ้งหมานะฮะ กำลังเลือกพื้นที่ เฮือเรียบร้อย โดนไปแล้วหนึ่งนะฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหแม่นด้วยลูกทีมโอ้โห12โคตรแม่นเลย12อย่างแม่นฮะเรียบร้อย ลาก้อนลาก้อนว่าไงลาก้อนจะลาก่อนไหม เฮ้ยเขากู้สู้อ่ะ เฮือเฮือโดนแล้วฮะโดนแล้วฮะ โดนแล้วฮะ คอนเทนต์ส่องลูกทีมนะฮะส่องลูกแคลนนะฮะมาส่องนะฮะ ไม่เล่นเองนะวันนี้ขอ <laughs> ทำคอนเทนต์อะไรแปลกๆหน่อยนะทุกคนโอ้โหได้กลับเมืองด้วยเรียบร้อยฮะลาก้อนเลยทีนี้ลาก้อนเลยโอ้โหไปแล้วเรียบร้อยเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยเลยฮะตัวจี๊ดฮะโอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ยตัวจี๊ด <laughs> ป่วนเอาเรื่องฮะอย่างป่วนเลยอะ ไปดูต่อไปดูต่อนะฮะไปดูต่อเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะนี่มีส่งสติกเกอร์ดีใจ มีส่งสติกเกอร์ดีใจเยี่ยมมากเยี่ยมมากเก่งมากเก่งมาก ต่อเลย ต่อฮะต่อเดี๋ยวจะไปดูต่อ เดี๋ยวจะไปส่องต่ออีกสักตาหนึ่งนะฮะส่องต่ออีกสักตาหนึ่ง เอาแค่2ตาพอนะฮะ ต่อ แป๊บหนึ่งนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะฮะ เราต้องมาดูตรงนี้ไงถ้าขึ้นลูกกระตาเราค่อยเข้าไปส่องนะฮะ ก็สัปดาห์นี้รู้สึกว่าลูกแคลนจะคึกคักเลยนะฮะลูกแคลน เปิดมาพี่รา ส่ง love ให้เลย <laughs> อ๋อรากอนส่ง love ให้ใช่ไหม เจอรากอนส่ง love ให้ก็ใช่นี่เขาไปดูคลิปหรือเปล่าเขาเห็นตัวแสบหรือเปล่าเขาก็เลยส่ง love ให้ใช่ไหม เขาคิดว่าเออนี่ตัวแสบนี่ว่าตัวแสบที่ออกในคลิปช่องอแอนปอนี่ว่าเขาก็เลยส่งไอ้ love ให้เลย <laughs> เดี๋ยวน้องน่าจะกำลัง จับไอ้นี่อยู่นะทุกคนน่าจะจับ ผู้เล่นอยู่รอแป๊บหนึ่งนะฮะ เป็นคลิปการส่องนะทุกคนมาส่องลูกทีมนะฮะส่องลูกแคลนนี่แหละนะฮะเอา ขอบปกเสื้อผมทำไมมันไปอยู่งั้นวะ โอ้โห นะ รอแป๊บฮะ เจอพี่เจวอนไหนไม่เห็นเมื่อกี้นะ มาแล้วโอเคส่องต่อทุกคน มาแล้วฮะมาแล้วฮะ เอ้า เดี๋ยวนะ ส่องไม่ได้เหรอ อะไรเกมวะงง โอเคอ๋อเจอกับพี่เจวอนโอ้โห ป้ายไปแล้ว4 จุดนะฮะ
ว้าวชนะแล้ว
เจวอนเหรอ เดี๋ยวส่องจี้เขาหน่อยดิส่องจี้เขาหน่อย
ว้าวชนะแล้ว สุดยอด
โดนวิกแน่ๆโดนวิกแน่ๆตัดเมืองไม่ได้โดนวิกแน่ๆ โอ้เซตนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะเซต พอได้อยู่นะ
Double 12
เอ้า
เสี่ยงดวง
ออมซื้อต่อ10ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เรียบร้อยเลยไปไงล่ะทีนี้
10
ไปไงล่ะทีนี้ตัวแสบ ตัวแสบ <laughs>
ว้าวชนะแล้ว ว้าวชนะแล้ว
แสบตัวจี๊ดนะฮะเอาแล้วทำยังไงล่ะทีนี้ เอาแล้วเจวอนเบิ้ลไปเลยพนม เฮือเรียบร้อยอย่างงี้เรียบร้อยเรียบร้อยอย่างงี้
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮือเฮือเฮือเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เจวอนสร้างเมืองคู่แล้วกลับหลังใช่ไหมเนี่ย
Double 12
โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยฮะเรียบร้อยตานี้ เรียบร้อยตานี้ เฮือเรียบร้อย
3
3
เสี่ยงดวง
โอ้ยเกือบ เกือบเกือบเกือบ มีใครไปตัดเมืองไหม เอ้าหัวฟ้าทำอะไรวะ
เสี่ยงดวง
หัวฟ้าทำอะไรครับผม <laughs> หัวฟ้าทำอะไรเนี่ย เอาแล้วแสบตัวจี๊ดทำอะไรไม่ถูกแล้วฮะแก้ไม่ถูกแล้วตอนนี้เอาเรียบร้อยฮะแสบตัวจี๊ดโดนฮะแสบตัวจี๊ดโดนฮะ โดน แสบตัวจี๊ดโดนแล้วฮะโดน <laughs> โดนเรนเรียกนะฮะ
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
อ้าวเรียบร้อย
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮือเฮือ ต้องตัดเมืองก่อนแล้ว แสบตัวจี๊ดโดนแล้วนะฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อือหืออือหือ อือหืออือหือ
5
เฮ้อ อือ เรียบร้อยแล้วแสบตัวจี๊ดแก้ไม่ถูกแล้วฮะ เรียบร้อย แสบตัวจี๊ดแก้ไม่ถูกแล้ว
5
อุ้ยถ้าออก7นะเมื่อกี้เรียบร้อยเลยนะเคลื่อนย้ายเปล่าเอาไม่เคลื่อนนะฮะไม่เคลื่อน โอ้ยเขาเบิ้ล2ก็จบแล้วเนี่ย เจอไอ้นี่เบิ้ล2จบแล้วเนี่ย เบอร์เจวอนอะ เจวอนเบิ้ล2ก็จบแล้วเนี่ย
Double 12
เอาแล้ว พอหนุ่มเรนทอยเบิ้ลมาแล้ว
3
3ยังไงต่อพ่อหนุ่ม
เสี่ยงดวง
ไต้ฝุ่นไต้ฝุ่น ต้องเอาสีเขียวออกก่อนพ่อหนุ่ม เฮ้ยมึงไม่เอาข้างหน้าไอ้เจวอนแล้ว ไอเรนมึงทำอะไรไว้นั่นน่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยเบิ้ล2จบเลย เอา ตัวจี๊ดทำอะไรวะ ซื้อต่อไม่ได้ตัวจี๊ดตัวจี๊ดไปตัดตรงนั้นทำไมอ่ะเขาเบิ้ล2จบเลยนะเนี่ย เรียบร้อยฮะเบิ้ล2จบ2ได้ไหมเอ่ยพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม เรียบร้อยฮะ โดนวิกฮะเรียบร้อย <laughs> ตัวจี๊ดทำไม่ถูกเลยตัวจี๊ดทำอะไรไม่ถูกเลยนะฮะ โอเค มันดีมันดีฮะมาส่องลูกทีมนะฮะ <laughs> พี่เจ เบิ้ลไม่ออกเลย เบิ้ลไม่ได้เลย <laughs> เคต่อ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 นะฮะ <laughs> ฮาดีฮาดีฮะต่อ อีกสักตาหนึ่งสักตาหนึ่งเมื่อกี้จบไวเกินนะฮะ เนาะ เป็นการ ทำคอนเทนต์นะฮะมาส่องลูกทีมเล่นนะฮะทุกคน <laughs> ไปต่อนะเดี๋ยวรอดูลูกกระตาก่อนถ้าลูกตาขึ้นเราค่อยกดไปดูนะฮะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน มันดีฮะมันดี ไม่ต้องเล่นเองนะไปดูลูกทีมฮะ รอแป๊บหนึ่งฮะ น่าจะกำลัง จับ ผู้เล่นอยู่ แต่จริงๆนะไอ้คิมุนน่ะ ไม่แนะนำมาเล่นด่านโลกนะคือเล่นด่านโลกนะมัน ไม่มีพื้นที่พิเศษนะพื้นที่พิเศษมันไม่ค่อยกลับเมืองไงมาเล่นด่านโลกก็เล่นยากนิดนึงนะฮะ เล่นด่านพวกด่านที่มันมีพื้นที่พิเศษมันจะดีกว่าสำหรับ เล่นคิมุนนะถ้าเล่นคิมุนนะจริงๆมันก็เล่นได้ทุกด่านแหละแต่ว่ามันถ้าผมมองก็คือว่า ไอ เล่นด่านอื่นอะที่มันมีพื้นที่ตรงกลางอะมันจะดีกว่านะอันนี้ด่านโลกนี่ยากเล่นยากเหมือนกันนะฮะ รอแป๊บหนึ่งฮะ ลูกทีมน่าจะกำลังจับอ่ะโอเคฮะไปต่อฮะ ไปต่อนะทุกคนไปส่องต่อเอ้าอะไร คือเกมมันมีปัญหานะมันเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันอะไรไม่รู้ออกหลุดออกจากอันนี้ โอ้โหตานี้เจอ
ดวง
ไอ้นี่ว่ะ เจอวินเทอร์ฮะวินเทอร์นะฮะวินเทอร์ เจอกับตำนานรากอนนะฮะรากอน ตัวป่วนนะตัวรากอนเนี่ยบอกเลยตัววิกที่ค่อนข้างจะป่วนเอาเรื่องเลยถ้ามังกรออกนะ ต่อไปเป็นตาของแสบสถานนะฮะแสบสถานแสบตัวป่วนนะไอ้ตัวจี๊ดไม่ใช่ตัวป่วนตัวป่วนไม่เห็นนะฮะ ตัวจี๊ดนะฮะ ยังไง โอเค ยึดเมือง แม่ไปยึดเมืองเขาเลยนะฮะทอยออกมาปุ๊บนี่ยึดเมืองเขาเลยนะ
6ว้าวชนะแล้ว
ว้าวชนะแล้ววาซัน
ว้าวชนะแล้ว
นะฮะ <laughs> ตาผมไม่โฟกัสไปนู่นนะ มันไม่ไปหน้าจอ แต่มันไม่ไปหน้ากล้อง
9
9อื้อฮือแสบตัวจี๊ด
Double 10
double 10มาแล้วฮะสำหรับตัว
สร้างแลนด์มาร์ค
เก่งใช่ปะ มาร์ตี้นะฮะมาร์ตี้อ๋อเขาใส่ไอ้จี้นี่ไงลูกเต๋าเนี่ยไอ้เด้งๆเนี่ยที่มันสร้าง land ได้เลยเนี่ยเมื่อทอยเต๋า double ได้รับ เงินเดือนโอกาส 70% เอฟเฟกต์สร้าง landmark ในพื้นที่ที่ตกยกเว้นค่าผ่านทาง จี้ในตำนานนะฮะเอาแล้ว เอาแล้วตัวจี๊ดข้างหน้าด้วยนะ12ได้นี่จบเลยนะ
10
เอา ได้10อ่ะเฮือโดนทำลายติดบ้าติดบ้าแลนด์มาร์ค เฮือโดนแล้วฮะโดนแล้วฮะตัวจี๊ดโดนแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ตัวจี๊ดโดนแล้วฮะตัวจี๊ด ตัวจี๊ดโดนแล้วฮะ ตัวจี๊ดโดนแล้ว โหดักด้วยฮะข้างหน้าดักด้วยนะฮะหนามน้ำแข็งนะฮะ
Double
double เรียบร้อยลาก้อนลาก้อนลาก้อนติดแล้วฮะเฮือขายเมืองฮะลาก้อน ลาก้อนแล้วลาก้อนแล้ว
Double 12
ติดเป้าแลนด์มาร์กโอ้โหติดยากเหมือนกันนะแลนด์มาร์กไม่ติดฮะ
Double 12
แลนไม่ติดแลนไม่ติดเอื้อเรียบร้อยแลนติดยากเหมือนกันนะเนี่ย ลูกทีมผมพกแปน dark มาปะเนี่ยอ๋อ dark อยู่นะแต่ติดยากจริงๆนะคือบางคนเล่นติดดีดีแต่บางคนก็เล่นไม่ค่อยจะติด
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ก๊อปปี้ด้วยเหรอ เนี่ยไอจี้แจกฟรีเนี่ยไอบราวฟาร์มเนี่ยติดดีนะก๊อปปี้ก๊อปปี้ติดดีมาก
เสี่ยงดวง
เฮือ ดูกันว่าตัวจี๊ดจะโดนการ์ดแจกตบไหมเอ่ยนะฮะนี่การ์ดแจกนะฮะตำนานวินเทอร์นะฮะ มาดูว่าลูกทีมผมจะโดนตัว การ์ดแจกตบไหมนะฮะ
9
9มาฮะตกเมืองใครเอ่ยเอื้อเอื้อยกเว้นค่าผ่านทางด้วยไอจี้บราวนี่ไม่ธรรมดาจริงนะโอ้มาดักเลยนี่ว่า ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โอ้โอ้โดนแล้วฮะโดนแล้วฮะ โดนแล้วฮะน้องมาร์ตี้โดนแล้วฮะเอ้าเรียบร้อยฮะ หมวกหลุดเหรอไม่มีป้องกันเหรออ๋อหมวกป้องกันไม่มี วินเทอร์ไม่มีนะฮะไม่มีหมวกป้องกัน เอื้อเรียบร้อยฮะเรียบร้อยมาร์ตี้ไปแล้วฮะ มาร์ตี้ไปแล้วทีนี้เหลือแต่ วินเทอร์นะฮะ ยังไง
6
6เรียบร้อยฮะเรียบร้อย โอ้โหติดด้วย กลับเมืองไหมเอ่ย กลับเมืองไหมบัตรเชิญกระต่ายกระโดด ถ้าบัตรเชิญกระต่ายกระโดดออกนะเรียบร้อยเลยวินเทอร์
สร้างแลนด์มาร์ค
เรียบร้อยฮะออกนะเนี่ย skill ออกเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยเลยวินเทอร์ โดนแล้วน้อง เชิญอีกเปล่าโอ้เชิญอีกฮะโอ้โหโดนเป็นชุดฮะเรียบร้อย โหยสู้ฮะยังสู้ฮะโอ้โหกู้มันได้เยอะจังโอ้โหกู้ตั้ง610M เลยเหรอ โอ้โหกู้ได้เยอะ
11
ว้าวอย่างนี้สวยแล้วฮะ11มานะฮะ เฮ้ยกู้ได้เยอะจัง กู้ได้เยอะมากเลย
ว้าวชนะแล้ว
610M เลย
ว้าวชนะแล้ว
โอ้มันนะ <laughs> มาส่องลูกทีมฮะไม่ต้องเล่นเองฮะ อือฮือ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 โดนดูดซ้ำอีก อือฮือเรียบร้อยฮะ อือฮือยังมาเบิ้ลยังเยอะยังเยอะเยอะเยอะอยู่เรียบร้อยไม่น่ารอดฮะ เรียบร้อยเลย โอเค <laughs> แสบตัวจี๊ดนะฮะจี๊ดจริงๆฮะ โอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะฮะถ้าเพื่อนๆถูกใจไงก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องเอ๊าะchannel ให้ผมด้วยนะครับผม มาส่องลูกทีมนะทุกคน เข้าท่าอยู่เข้าท่าอยู่นะฮะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว <laughs> เก่งอยู่เก่งอยู่ โอเคสำหรับคลิป